สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP นะครับลาว VIP ของวันที่ 25 มิถุนายน 2567 นะครับ ลาว VIP นะครับเป็นเลขที่หลุดบ่อยมากที่สุดเลยนะให้ระมัดระวังด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็หลุดนะ ออก 50631 นะครับ 63106 นะครับ 631016 นะครับ ให้อะไรอ่ะ เมื่อวานนี้ให้อะไร ให้ 9 กับ 0เหรอให้ 8 กับ 9 มันมา 0 กับ 1 โอ้เลยมาหน่อยหนึ่งประมาณนี้นะครับวันนี้เอาใหม่เอาให้เจ๋งๆเลยนะครับวันนี้เนาะ ก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับวันที่ 25 นะ 25 มิถุนายน 2567 นะครับลาว VIP ออก 3 ทุ่มครึ่งนะเด่น 7 กับ 8 นะครับ 7 กับ 8 นี่ขอเน้นที่ 2 กับ 3 นะครับก่อนนะครับ มาดูที่ 2 7 2 8 3 7 3 8 นะครับไปกลับด้วยนะ ส่วนตัวรองนะครับ 0 1 เดี๋ยวนะครับส่วนรองนะครับมันไม่ใช่ยังไม่เอาออก 7 8 นะครับ 0 1 2 3 นะครับ2 3 ไปแล้วนะคราวนี้เราก็มาดู2 กับ 3 0 คราวนี้ 0 7 0 8 นะครับ 1 7 1 8 นะครับมาครับ 2 3 0 1 นะครับตามนี้นะครับอันเดียวกันนะ 7 8เรามาดูซิคราวนี้ เด่นนะครับเด่น 7 กับ 8 นะ ขอฟันธงที่ 7 นะครับ 7 นะครับนี่นะ 7 7 ทั้งแถบนะครับเนี่ย7ทั้งแถบนะ 7 ทั้งแถบ ส่วน 2 กับ 3 เด่นนะครับ 2 กับ 3 เด่นก็เอาเฉพาะส่วนบนนี้นะครับเด่นนะส่วนบนนะครับส่วนอันล่างเป็นชุด ตัวรองนะครับตัวรองนะ เด่นนะครับ 2 7 7 2 2 8 8 2 3 7 7 3 3 8 8 3 นะครับส่วนข้างล่างคือตัวรองนะใครชอบตัวรองก็จัดไปนะครับ สายรูดสายวิ่งสายรูดสายวิ่งเน้นที่ 7 นะครับ7 นะ 7 นะครับ 7 เป็นหลักรูดวิ่งนะครับส่วน 8 ใครชอบก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ ไม่งงนะไม่งงนะครับ อาจารย์ยังงงเลยคนอื่นจะไม่งงได้ยังไงอันนี้วินนะครับวินนะจุดวินนะครับ วันที่25 3 ทุ่มครึ่งขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้นะขอให้มานะครับแต่ก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปก่อนกันแล้วกันวันนี้นะ ครับให้มันดูก่อนว่ามันจะเข้าไหม ครับประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ